นี่ๆๆๆ พี่น้อง สำหรับมื้อนี้บ่าวน้อยก็สิมาเฮ็ดแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย หน่อไม้ก็หน่อไม้เฒ่าแม่เพิ่นปลูกไว้ ข้อยก็ลอยไปเอาโลดแหละ ว่าแต่ข้อยอยาก คนปลูกบ่ได้กิน คนกินบ่ได้ปลูกพี่น้องเอ้ย หน่อไม้กิมซุมมีแต่หน่อบักใหญ่ ข้อยก็สิเอาจักสามสี่หน่อนี่แหละไปแกง ได้เห็ดอันนั้นแหน่ เห็ดปวกเขาดอแหน่พี่น้องเอ้ย ซื้อมาแต่ตลาด โอ้ย ช่วงนี้ฝนก็ตกริน เห็ดก็ออก หน่อไม้ก็ออกพี่น้องเอ้ย ก็พอได้กินอยู่ช่วงนี้ อาหารหลายพี่น้อง เป็นจั่งใดบ้านพี่บ้านน้อง พายุเข้าอยู่บ่น้อ นี่ก็บ้านบ่าวน้อยนี่ก็สิฮอดยามเกี่ยวข้าวแล้ว ข้าวถ่อข้าวมาน แล้วก็ฝนก็ยังรินอยู่พี่น้องเอ้ย สมัยคุมื้อนี้หน่อไม้ไผ่ป่าเพิ่นก็บ่ค่อยกินดอกพี่น้องเอ้ย มันยากไปหา เพิ่นกินหน่อไม้ปลูกนี่แหละ มันอ่อนมันแซ่บดี หน่อไม้ไผ่ป่ามันก็เกิดจากธรรมชาติ มันก็อยากแข็งแหน่พี่น้องเอ้ย บ่มีไผไปใส่ฝุ่นหดน้ำมัน มันก็เป็นตามมีตามเกิด อันนี้หน่อไม้กิมซุมนี่ เฮาปลูกเอายอดใหญ่ๆ งามๆ ต้มคราวเดียวมันก็จืดได้พี่น้อง บ่าวน้อยก็จักเป็นตอนที่ใหญ่ๆ แหน่ บ่าวน้อยก็ผานผานผาน หลังจากนั้นบ่าวน้อยก็มาล้างเห็ดต่อพี่น้อง เห็ดนี่ต้องล้างมันดีเด้อ คันล้างบ่ดีมันก็สิแหยะ เห็ดปวกเขาดอพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้มันก็ออกมาในฤดูกาลเพิ่นได้นี่ เอา เฮาก็ต้มหน่อไม้พี่น้อง ต้มคราวเดียวมันก็จืดดอก หน่อไม้กิมซุมนี่กินง่ายพี่น้อง ยานางเฮาก็ตำหมักใส่น้ำ แล้วก็สิเอาน้ำยานางมาใส่ในข้าวเบือเลยได้พี่น้อง มาตีๆ ให้มันเข้ากันเพื่อบ่ให้มันเป็นก้อนพี่น้อง หลังจากหั้นเฮาก็ค้างหม้อขึ้นได้บาดนี้ เฮาก็สิทำการต้มแล้วจนน้ำมันฟดพู้นแหละพี่น้อง มันฟดแล้วเฮาก็เอาปลาแดกตอนใส่พี่น้อง ใส่ตอนนำ ใส่น้ำนำ ผู้ใดมักตอนก็ใส่ตอนนำพี่น้อง มันจึงนัว แกงหน่อไม้นี่บ่าวน้อยก็สิเน้นปลาแดกเด้อ บ่าวน้อยก็สิปรุงรสไปก่อน แล้วจึงสิเอาหน่อไม้ลง ใส่ผงชูรส ใส่เกลือ ใส่ปลาร้าพี่น้องเอ้ย ใส่หน่อไม้ลงไปบาดนี้ เอา หน่อไม้นี่มันสุกแล้ว เฮาบ่ต้มโดนปานใดก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ เฮาต้มกะว่ามันฮ้อนหน่อยหนึ่งแล้ว เฮาก็ใส่อันเห็ดลงไป เห็ดปวกเขาดอพี่น้อง ดอกน้อยๆ ก็แซ่บดีหวานดีพี่น้อง เฮาก็ต้มจนเห็ดมันยุบพู้นแหละพี่น้องเอ้ย บ่าวน้อยก็เป็นคนมักเฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย บ่าวน้อยมักเฮ็ดอาหารบ้านๆ แนวอื่นก็บ่เป็นดอก บ่าวน้อยก็สิใส่ยอดหมากบวบ หรือว่ามียอดหมากอึก็ใส่ยอดหมากอึพี่น้อง ตบท้ายด้วยผักกะแยง แล้วก็ซีมเบิ่งว่ามันเข้าเรื่องเข้าราวบ่พี่น้อง แกงหน่อไม้มันก็มีส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย ยามนี้ ใส่ผักกะแยงลงไปส่ำมันยุบแล้วก็ปรุงได้บาดนี้ เป็นอันสำเร็จเสร็จสิ้น มาไดมาไดพี่น้อง แล้วละไดบาดนี้มากินแกงหน่อไม้กิมซุมใส่เห็ดปวกเขาดอนำกันพี่น้องเอ้ย มีหยังก็ฝากพี่น้องติดตามได้เด้อ ช่องยูทูบใหม่ของบ่าวน้อยนี่แหละพี่น้องเอ้ย เฮ็ดมาหลายปีแต่ว่าบ่ได้เคลื่อนไหว เคลื่อนไหวตั้งแต่ 2-3 ปีก่อน กำลังมาเริ่ม ฝากพี่ฝากน้องเบิ่ง กดไลค์กดแชร์ หรือว่ากดติดตามให้แหน่เด้อ เป็นแฮงจิตแฮงใจ พอได้มีบ่าวน้อยมีกำลังใจ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อ ชมบรรยากาศเย็นๆ กับแกงหน่อไม้ฮ้อนๆ